แต่ได้โอ้โหไปก่อนครับเลสโอ้โหลิงดาครับแม่หมัดขวาครับใช้คงไม่กล้าขึ้นมาแล้วครับยืนกับฤทธิ์เทวดาเป็นครับบอล
โอ้โห โอ้โอ้ครับขอโอ
โอ้โห้ หิรันวนแผ่นดินก็มา
เป็นนักชกทั้งคู่ที่อาวุธคมครับดูครับมีแต่ความนิ่งครับมีแต่ความนิ่งเอา
โอ้โห มา นิ่งนิ่งไปหรือเปล่า
โดนลีบ้างครับเป็นยังไงครับโอ้โห
โอ้โห
แม่ถือว่าป้องกันตัวได้ดีครับแต่ว่าที่ถนัดซ้ายแต่ว่าโอ้โห
โอ้โหศอก
มาครับตอนนี้พูดง่ายๆเลยนักชกจากอิตาลีไม่น็อกไม่นับก็ไม่มีคำว่าชนะครับ
ออก อ่า แต่ก็
แม่แต่ว่าวันนี้เนี่ยโอ้โห
โหทีหน้าร้องฮือเลยเข่าลอยมาอีกสองชั้น
โอ้แน่นอนครับ ไม่นักชกจากอิตาลีของเราเนี่ยไปไม่ถูกเหมือนกันครับ
โอ้โห
โอ้โหนี่ครับดักครับดักศอกอีกแล้วครับโอ้แล้วหมัดครับ
โอ้โหคูเลบ้าท้าบวกเลย
โอ้ย
แน่นทุกส่วนแต่ว่าดูหมัดซ้ายลิวดาก็แม่นทุกหมัดเหมือนกันเอา
ออกครับ
โอ้ก้านคอก็มีอีก นารายบาดเสียนโอ้โห
ได้ครับเซอร์เก
โอ้โหศอกซ้ายที่เทวดาครับเนี่ยครับ ดูจะแม่นด้วยอ้าวดักแทงกางเกงสีขาวที่จะเปลี่ยนเป็นสีแดงไปหมดแล้วครับเซอร์เกย์คูเบล่า
อืม
อย่างที่เรียนได้ทราบแล้วครับเคยเคยต่อยมวยสากลสมัครเล่นแล้วตอนนี้มี
ขยับเตะซ้ายการคอครับโอ้เซอร์เกย์แกก็เตะคืนเหมือนกันครับ ซ้ายครับโอ้ยนี่ครับเตะฤทธิ์เทวดาอาจจะโดนก็ได้ครับ
โอ้ โอ้ โหนี่แหละครับ
แม่นี่ก็รอโอ้ยนี่ครับหนัก
โอ้โห
นี่ครับซ้ายโอ้ยแต่จังหวะ
โอ้โห โดนหมัดเหมือนกัน
โดนหมัดเหมือนกันครับฤทธิ์เทวดาครับ
บนสังเวียน RWS ครับดูครับมาเตะขวาแล้วฮุกซ้าย
โยกมาสร้างจังหวะเตะซ้ายหลุดครับ
โอ้โห
โอ้ยนี่ครับเชียร์เราเห็นแล้วครับฮุกซ้ายครับฮุกซ้ายอีกทีครับหลังเหมือนกันครับ ฮุกซ้ายอีกแล้วครับยอดขุนพลโอ้แต่จังหวะเตะซ้ายนี่ก็สะอึกครับอ้าว เสียหลักเสียหลัก
ไปหน้าเลยครับยกขึ้นมาตลอดครับไม่ ใกล้ๆครับโอ้โห